ถ้าชื่อตันตันไปชจสวงสูงตันตันรุมคู่สูงสงก็เป็นคู่พวกเราคือสุดยอดฝีมือจากแคว้นอาหรับชนะต่อเนื่องมาแล้วเจ็ดครั้งใจผูกพันถึงได้เป็นสุดยอดคู่นักตีจี้โจแห่งแคว้นอาหรับกดในการแข่งขันครั้งนี้ง่ายมากตีกันสิบหลุมใครตีลงหลุมได้มากคนนั้นชนะเสียวเสียนข้าใเจ้าตีก่อนไม่ต้องเจ้าตีก่อน ถือว <lamation su chord incarcerated> ่าเจ้าโชคร้ายอืมดัดเลยโอ้ยไม่เห็นว่าไม่เห็นว่าไม่เห็นว่าไอ้บ้โอ้ยเกือบลงอืมตาเจ้า โอ้โหเก่งจริงเก่งเลยสวยด้วยเก่งยอดเลยโอ้โหนี่มือยังเก่งจริงๆข้าดลูกนึงข้าดกันโอ้โหโชคดีนะที่ไม่ลงหมดทั้งสิบหลุมโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมหลุมหนึ่งต้องตีห้าครั้งถึงจะทำได้แต่พวกนางตีใช้เวลาน้อยมากเลยร้ายการ้ายกา้ Ô, chào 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 chào